ลิเขนะสมุทธมัชเช ความว่าบุคคลที่กระทำกรรมชั่วไว้ แม้หนีไปในอากาศก็ไม่พึงพ้นจากกรรมชั่วนั้นได้ ถึงจะหนีไปท่ามกลางมหาสมุทร ก็ไม่สามารถจะพ้นจากกรรมชั่วนั้นได้อีก หนีไปสู่ประเทศใดประเทศหนึ่ง ก็ไม่สามารถจะพึงพ้นจากบาปกรรมนั้นได้ เป็นพุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่กล่าวถึงบุคคลที่ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว ต่อให้เรานั้นหนีไปอยู่ที่ใดก็ตาม กรรมชั่วหรือกรรมดีก็จะติดตามตัวเราไปณที่นั้น เรื่องราวในสมัยพุทธกาลก็มีภิกษุสามกลุ่ม ได้เดินทางมุ่งหมายว่าจะเข้าไปกราบพระพุทธเจ้า พวกที่หนึ่งก็ไปแวะพักที่บ้านโยมที่กำลัง หุงหาอาหารอยู่นิมนต์พระคุณเจ้า นะไปฉันในบ้าน ในขณะที่กำลังตระเตรียมอาหารอยู่นั้น เปลวไฟก็ดันลอยขึ้นไปติดบนหลังคา หลังคาก็เป็นหญ้าคาด้วย ชาวนาที่กำลังจะถวายข้าวเห็นอย่างนั้นก็รีบไปดับไฟ แต่พลาดพลั้งอย่างไรไม่ทราบโยม มือก็ไปโดนเสวียนหญ้า เสวียนหญ้าเนี่ยเขาจะใช้หญ้าหรือฟางเนี่ยทำเป็นม้วนๆกลมๆ เพื่อเอาไว้วางหม้อร้อนๆนะ มือไปโดนเข้า ไอ้เสวียนหญ้านั้นก็ติดไฟ กระเด็นลอยขึ้นไปบนฟ้า อีกาตัวหนึ่งบินเข้ามาเอาคอสวมเข้าไปในเสวียนหญ้านั้นพอดี โอ้ พระภิกษุเหล่านั้นบอกว่าเว้นจากพระพุทธเจ้าแล้ว คงจะไม่มีใครบอกได้หรอกว่าอีกาตัวนี้มันกำหนักอะไรกันนักกันหนาขนาดบินอยู่บนท้องฟ้าตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่โดนไปโดนเสวียนหญ้าที่มีไฟคลอกแล้วก็ตกลงมาตาย เก็บเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปถามพระพุทธเจ้าเมื่อถึงว่างั้น ภิกษุอีกกลุ่มหนึ่งก็เดินทางมาโดยเรือสมุทร ในขณะที่เรือนั้นแล่นไปกลางมหาสมุทรก็หยุดลง ทำยังไงก็ไม่เคลื่อนไม่คล้อย ก็มีหมอดูคนหนึ่งได้ทำนายอยู่บนเรือนั่นแหละ หมอดูก็โดยสารไปด้วยบอกว่า เรือลำนี้มีตัวการละกีนีว่างั้น มีคนไม่ดีอยู่ ให้จับคนนี้ถ่วงน้ำ นะ ทีนี้ก็ทำยังไงล่ะ จับฉลาก รอบแรก เจอภรรยาของนายเรือ เจ้าของเรือซะด้วย มีภรรยาสวย ทุกคนก็สงสารนายเรือมองดูหน้านายเรือแล้วหน้าซีดเชียวเพราะว่าภรรยาตัวเองจับฉลากได้ เอาอีกรอบนึงว่างั้น รอบสองก็โดนคนเดิมอีกรอบสามก็โดนคนเดิมอีก สรุปแล้วนายเรือก็บอกว่าโอ้ภรรยาคนนี้ผมเพิ่งจะได้มารักมากด้วยอย่าให้ผมเห็นเลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาถุงทราย นะผูกคอนางแล้วก็โยนลงในน้ำเถอะพวกท่านอย่าทำให้ผมเห็นนะผมจะหนีไปทางอื่นก่อน พวกผู้โดยสารทั้งหลายก็อยากให้เรือแล่นไปก็เลยต้องทำอย่างนั้น จับเอาหญิงที่เป็นภรรยาของนายเรือนั่นแหละ ผูกด้วยเชือกแล้วก็ถ่วงด้วยถุงทราย โยนทิ้งลงไปในมหาสมุทรถึงแก่ความตายภิกษุอยู่ในเหตุการณ์นั้น โอ้ไม่มีใครหรอกที่จะสามารถเฉลยว่ากรรมหนักอันนี้ นะนางได้เคยทำอะไรไว้นางคนนี้ว่างั้น เก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปถามพระพุทธเจ้าก็เดินทางต่อเพื่อจะไปกราบพระพุทธเจ้า ภิกษุอีกกลุ่มหนึ่ง นะก็เดินทางเพื่อจะไปกราบพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน มาถึงหมู่บ้านหนึ่ง นะเข้าไปหานะเจ้าอาวาสมีวัดอยู่ท่านก็บอกว่าโอ้กุฏิเต็มแล้วยังเหลือถ้ำอยู่ที่ถ้ำหนึ่งว่างั้น นะตรงชายป่านู่นนะนิมนต์ตรงนี้เลยไปพักตรงนั้นสบายมากสะอาดสะอ้านพระภิกษุเจ็ดรูปกลุ่มนี้ เข้าไปพักคืนนั้นฝนตกหนัก ก้อนหินจากภูเขากลิ้งมาแล้วก็ไปปิดปากถ้ำไว้พอดี ทำยังไงก็เอาไม่ออกชาวบ้านก็ไปชักชวนกันเพื่อจะมาดึงก้อนหินออกจากปากถ้ำพระติดอยู่ข้างใน ชาวบ้านมาตั้งเจ็ดตำบลก็ยังเอาไม่ออก นะ แต่ พอครบเจ็ดวันเท่านั้นแหละ ก้อนหินก้อนนั้นไม่รู้เป็นยังไงหลุดออกมาเอง นะ พวกภิกษุเหล่านั้นก็จะได้เดินทางต่อก็บอกพวกเราทั้งหลายเนี่ยมันกรรมหนักอะไรเนาะไม่มีใครจะตอบได้นอกจากพระพุทธเจ้าแล้วก็เดินทางต่อมาเมื่อทั้งสามกลุ่ม มากราบพระพุทธเจ้าเรียบร้อยถวายบังคมแล้วก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมด นะพระพุทธเจ้าจึงเฉลยนะบอกว่า นะ อีกาที่บินมาแล้วโดนเสวียนญาติที่ติดไฟไหม้แล้วก็ตกลงมาตายนั้น ชาติก่อนเป็นเจ้าของวัว ได้ฝึกวัวให้ไถนาฝึกวัวให้เทียมเกวียนแต่วัวดื้อเหลือเกิน เดินไปหน่อยนึงมันก็นอนลงเดินไปหน่อยนึงก็นอนลงทั้งตีก็แล้วอะไรก็แล้ว วัวดื้อ ก็เลยเอา ฟางนี่แหละ ทำเป็นห่วงนะของคอวัวแล้วก็จุดไฟเผาเลยแบบนั้นวัวตัวนั้นดื้อนักก็เลยตาย อันนี้เป็นกรรม หลังจากนั้นไปเจ้าของวัวก็ตกนรก พอพ้น จากนรกมา ชาติไหนๆก็เกิดเป็นอีกาถึงเจ็ดชาติชาตินี้เป็นชาติที่เจ็ด แล้วก็บินมาอย่างนี้แหละโดนเสวียนหญ้า ที่เป็นไฟเนี่ยคลอกตายทุกครั้งเลย อันนี้ก็เป็นกรรมของเจ้าของวัว ส่วน นะ กรรมของคนที่บอกว่าผู้หญิง ที่โดนถ่วงน้ำนั้นบอกว่าชาติก่อนนางก็เป็นผู้หญิงสวยเป็นภรรยาของเศรษฐีเช่นเดียวกัน แต่เวลาไปไหนมาไหนจะมีสุนัขตัวหนึ่ง นะ วิ่งตามไปเรื่อย นางเป็นคนสวยเวลาเดินผ่านพวกนักเลงหรือชาวบ้านหนุ่มๆชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกว่านางนั้นมีสามีแล้วก็แซวว่าโอ้ นะพรานป่ามีหมาตามมาด้วยจะไปไหนหรือวันนี้ได้อะไรมาก็มาแบ่งกันด้วยนะอะไรอย่างนี้แซวนาง นางก็อับอาย ทราบว่าสุนัขตัวนั้น สามชาติที่แล้วนั้นเคยเกิดเป็นสามีของนาง นะ แล้วก็นางก็รักมาก นะแล้วสามีก็รักนางมากตายจากชาตินั้นไปไม่รู้พลาดพลั้งอย่างไรได้เกิดเป็นสุนัขแล้วก็มาพบเจอกับภรรยาของตัวเองจำได้ ก็เลยติดตามภรรยาไปทุกที่ทุกทางแต่ภรรยา วันหนึ่ง จะไปธุระ ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีกับไอ้เจ้า สุนัขตัวนี้นะก็เลย คิดแผนการว่าเอากระออมโยมกระออมนี่ก็เป็นไม้ไผ่สานขึ้นมาเอาไว้ใส่ของนะ ถ้าหากว่าเป็นภาษาภาคเหนือเขาก็เรียกว่าก๋วยเป็นเหมือนสะพายเป้ใส่ข้างหลังอย่างนี้ เอาก๋วยหรือว่าเอากระออมเนี่ยนะ ใส่ดินทรายไว้จนเต็มพกเชือกมาด้วย เอาเชือกผูกเข้ากับกระออม แล้วก็ไปที่ท่าน้ำเรียกหมาเข้ามา นี่ หมาตัวนั้นก็บอกว่าโอ้ยวันดีคืนดีไม่เคยเรียกฉันนะฉันวิ่งตามไปก็มีแต่ไล่ฉันสามีนะสามีในอดีต นะ พอเข้าไปใกล้ๆแค่นั้นแหละก็เอาเชือกพันคอแล้วก็โยนกระออมที่มีทรายจนเต็มเนี่ยถ่วงลงไปในน้ำสุนัขตัวนั้นก็จมน้ำตายด้วยกรรมอันนี้ นางเองเนี่ย นะก็ตกนรกก่อน แล้วเกิดมา บอกว่าทำกับสุนัขนะโยมเมื่อตะกี้เนี่ยทำกับวัวเจ็ดชาติ แต่ทำกับสุนัข ซัดไปเก้าสิบเก้าชาติชาตินี้เป็นชาติที่ร้อยบางครั้ง หนูขนาดสุนัขเนี่ยสุนัขมีความผูกพันมาก อาจจะเป็นเพราะความคิดหรือว่าวางแผน แบบซับซ้อนมากกรรมมันเลยหนักถึงเก้าสิบเก้าชาติว่างั้น ต่อมานะภิกษุที่บอกว่าพวกกับผมเนี่ยไปติดอยู่ในถ้ำเจ็ดวันเจ็ดคืนน่ะเพราะอะไรขอรับพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอ๋อชาติก่อนพวกเธอทั้งเจ็ดคนเนี่ย เป็นเด็กเลี้ยงวัว ไปเลี้ยงวัวอย่างที่หนึ่งนะก็เจอตัวตะกวดตัวเงินตัวทองนี่แหละนะ นะหรืออีกชื่อหนึ่งเขาก็เรียกว่าตัวนะไม่เพราะเท่าไหร่นะตัวเงินตัวทองกันแล้วกันโยม ไล่กวดไปมันก็ลงไปในรู เราก็ไม่ได้เอาอุปกรณ์เอาจอบเอาเสียมมาด้วยอยากจะได้เอาตัวเงินตัวทองนี้ไปกินนะชาวบ้านเนี่ยเขาเอาตัวเงินตัวทองไปกิน จริงๆแล้วมันก็มีหลายชนิดเหมือนกันนะนะตัวเงินตัวทองอันมีลายเนี่ยก็อยู่แถวแถวบ้านเราไอ้ตัวไม่มีลายเนี่ยชาวบ้านเขาชอบกิน นะคือคือมันตัวเนี่ยมันสีเสมอกันว่างั้นเถอะ ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาคิดว่าวันพรุ่งนี้ เราจะเอาจอบเอาเสียมมาขุดเอาก็เลยเอาก้อนหินใหญ่ๆเนี่ยอุดรูตัวเงินตัวทองไว้ กะว่าพรุ่งนี้จะกลับมาว่างั้นทั้งเจ็ดคนตกลงกันอย่างนี้ ที่ไหนได้วัวเนี่ยกินหญ้าบริเวณนั้นจนเตียนโล่งแล้ว นะวันรุ่งขึ้น ก็ลืมไปสนิทว่าจะต้องไปตรงไหนแต่รู้แล้วว่าตรงนั้นเนี่ยไม่มีหญ้าให้วัวถ้ามาเลี้ยงซ้ำที่ วัวก็จะอด ก็ไปเลี้ยงที่อื่นแทน ไปเรื่อยๆจนครบเจ็ดวันโยม แล้วนึกได้ว่าเราจะต้องมาที่เดิม พอมาถึงที่เดิมก็จำได้ตัวเองนั้นเอาก้อนหินอุดรัวอุดรู ตัวเงินตัวทองไว้ นะ ก็พากันเปิดออกมาตัวเงินตัวทองติดอยู่ในรูเจ็ดวันไม่ได้กินอาหารเดินโซซัดโซเซออกมาเหมือนกับพระภิกษุทั้งเจ็ดรูปนั่นแหละ นะที่ โดน ถูกขังอยู่ในถ้ำว่างั้นเถอะ นี่ก็เป็นที่มาของกรรม นะที่ได้เคยกระทำไว้ในอดีตหรือ นะใครก็ตามที่ทำความดีก็เช่นเดียวกัน นะญาติโยมทั้งหลายที่มาวัดศรีรัตนธรรมาราม จะหยิบเล็กหยิบน้อยหมายถึงทำความดีเนี่ย จะจับไม้กวาดจะช่วยกันยกเก้าอี้ขึ้นซ้อน หรือว่าทำความดีเพียงเล็กน้อยต่อให้โยมหนีไปอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่ อยู่บนมหาสมุทรหรือจะไปอยู่บนสวรรค์ไหนก็แล้วแต่กรรมดีของโยมก็จะติดตามตัวไป ส่วนใครบางคนอาจจะพลั้งเผลอบ้าง มาโกรธกันในวัดนะมาหงุดหงิดในวัดหรือแม้กระทั่งเกิดความโลภในวัดอย่างนี้ นะไม่รู้ เรียกว่าลืมตัว อาจจะเผลอสติ กรรมนี้ก็ตามเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องพึงระวังญาติโยมไหนๆพวกเราก็ตั้งใจมาวัดแล้วมาทำคุณงามความดีสิ่งที่เราตั้งใจก็คือมาเพื่อเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและกัน นะมาใส่บาตรแล้วยังไม่พออาหารนะที่เหลือจากพระถึงแม้จะมีไม่มากเราก็แบ่งปันกันไปเพราะว่าคนที่มาวัดต่างก็เป็นคนดีทั้งนั้น นะหมายถึงว่าตั้งใจมาทำความดี ท่านบอกไว้ว่า นะบางคนคิดว่าจะเอาเศษอาหารที่วัดเนี่ยไปให้น้องหมาอยู่ที่บ้านท่านบอกว่าให้น้องหมาถึงร้อยครั้งก็ยังไม่เท่ากับคนให้คนเพียงครั้งเดียวดังนั้นเราทำความดีอยู่ที่วัดเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน นะถ้าหากว่าเข้าแถวเรียงคิวกันตักอาหารเหลือจากพระแล้วเนี่ย ก็ขอให้กองหลังท้ายสุดคนสุดท้าย ได้เหลืออะไรไว้กินบ้าง อย่างนี้เรียกว่าเป็นห่วงกองหลังเราเป็นกองหน้า อย่างนี้ก็เป็นจิตที่เป็นกุศลเป็นคุณงามความดีอย่างหนึ่งธรรมะในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาก็ขอสมมุติยุติลงคงไว้เอวังก็มีด้วยประการละฉะนี้
สาธุ สาธุ